เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง <laughs> ไปดูหญ้านะครับป่าข้างสนามบินนะครับผม เดินทาง จากบ้าน ไปดูหญ้าโอ้ทำไมเงียบนะ ทำไมเงียบจัง วัววัวควายขึ้นไปหมดแล้วบ่ ไปดูกันครับว่ามีหญ้าไหมข้างทาง เจออะไรเราก็ตัดให้ <laughs> อะไรช้างกินได้เราก็ตัดให้หมดเลยนะครับผม ปาด นี่อะไรนี่ห้าม ทิ้งขยะ บอก เป็นป้ายอะไร อืม ห้ามทิ้งขยะ สองพันบาท <laughs> ปรับ <laughs> โอ้ ลมมา สำรวจป่า เฮ้ยหญ้าสาบกินได้ โอ้ยแม่นบ่เนาะ หญ้าพิษเหลือแต่ตอเฮ้ย โอ้โห เหลือแต่ตอ ตัวนี้เลย ผิดอะไรอะไร เห็ดปวกเห็ดปวก ต้นทอนนี่ไปเลย เจอฐานทับวัวเลยนะครับผม ฐานทับให้น้ำวัวตรง โอ้ อยู่ตรงไหนเนาะ หญ้าหญ้าข้างทาง ปีที่แล้วผมปีที่แล้วเราไปอยู่นี่ ปีที่แล้วเนาะ โอ้ ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ใครมายึดสำนักงานเก่าก่อน <laughs> ฮะ สำนักงานเก่าของก็ ไปมายึดครับ โอ้ โอ้มาถึงป่าหญ้าแล้วนะครับผม ป่าหญ้าข้างสนามบินนะครับ หญ้าพริกหญ้าพริก โอ้ ก็ได้กินอยู่นะครับผม ก็ได้กินอยู่วัวก็เยอะเนาะ วัวก็เยอะ อืม พอได้กินอยู่เด้อ หญ้าธรรมชาติหญ้าพริกหญ้าพริก แม่เอ๋ย มาสำรวจดูป่า เราจะพาเชอรี่เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ โอ้หญ้าตรงนี้เยอะตรงนี้ โอเคอยู่เด้อตรงนี้โอเค โอ้โห เนาะเนาะเนาะ สบายเลยได้อยู่ตรงนี้นะ ก็โอเค ปล่อยให้ญาติที่บ้านเลยลัดขึ้นมาหน่อยหน่อย โอเคเลยครับแปลงหญ้า หญ้าพริกข้างสนามบินตรงนี้ ได้เลยครับผม ลัดแล้วลัดแล้ว ใครน้อมายึด <laughs> พื้นที่ ตรงปีที่แล้วนี่เนาะ เปิดสำนักงาน โอ้โห ปีที่แล้วเชอรี่ก็ยืนตรงนี้นะครับผม ยืนตรงนี้ไร่ผลไม้ตรงนี้นะครับ โอ้ปีนี้วัวมายึดพื้นที่นะครับ วัว วัวยึด ให้น้ำวัวนะครับผมนี่ วัวเขามา ขังน้ำวัวทั้งนั้นเลยนะครับผม อือ ปีที่แล้วกลุ่มทลาดก็อยู่แถวนี้นะครับผม ตรงนี้มีน้ำขังแต่ไม่ค่อยมีควายนะครับส่วนมากก็จะวัว วัวจะไม่นอนน้ำนะครับวัว ถ้าเป็นควายอย่างนี้ต้องนอนแล้ว วัวกินอย่างเดียว หรือมีควายมาด้วยเพราะ โอ้โอ้ ฝั่งนี้ก็สนามบินนะครับผม ติดสนามบินเลย ฝั่งนี้สนามบิน โอ้ นอนจะมี ยุงหลายแท้ว่ามียุงบ่ <laughs> ยุงหลายคือที่หลายอยู่ โอ้โหยาม ครับ นี่ครับ ครับหลังจากไปสำรวจป่ามานะครับผม ก็ได้อาหารมาเพิ่มเติมนะครับ อาหารได้อาหารมาให้ นี่ ของเราด้วย โอ้โอ้ ไปด้วย ไป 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 ตอนเลย ครับผมหลังจากเราไป ดูหญ้ามาครับไปสำรวจป่ามาแล้วครับผม ก็มารอรับ นะครับผมรอรับหญ้า แตงโมนะครับผม ที่คุณแม่หน่อยกับคุณแม่ พระพายนะครับผมท่านเมตตานะครับผมส่งให้บ้านเชอรี่นะครับผม ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม แตงโมสามนะครับผมหญ้าอีกนะครับยี่สิบสี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผมคุณแม่หน่อย คุณแม่หน่อยวราพันธ์กับ คุณแม่ประพายนะครับผม เมตตาเชอรี่นะครับเชอรี่ชิมไปแล้วนะครับผมอ่ะชิมอีกอ่ะ โอ้ชอบมากเลยสดมากเลยนะครับผม หญ้าสด หญ้าอ่อนสด ครบเลยเชอรี่ อ่ะ มีดินให้เล่น <laughs> มีหญ้าให้กิน ที่นอนสบายเลยทีนี้ ขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับผม คุณแม่ประพายนะครับผม คุณแม่หน่อยคุณแม่วราพันธ์นะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ที่เมตตาลูกสาวเอ็นดูเชอรี่นะครับผมกราบขอบคุณนะครับผม ผู้โดดเดี่ยวนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยทั้งสองท่านนะครับผม สำหรับ หญ้าอ่อนๆนะครับผม หญ้าอ่อนๆแตงโมอีกสามถุงนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม แม่ ทั้งสองท่านนะครับผม เอ็นดูเมตตาเชอรี่นะครับกราบขอบคุณ มากๆเลยนะครับผมนางชอบมากเลยกิน ไม่ให้เสียหายเลยนะครับกิน เด็ด จับทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม กินทีละนิดทีละหน่อยนะครับ นานๆได้กินยาอ่อนนะครับผม ตอนเมื่อเช้าก็ออกไป ดูหญ้าให้ ดูป่า <laughs> หญ้าในป่านะครับผมสำรวจมาก่อน ก็พอได้อยู่นะครับผม ได้กินได้ทานเรียบร้อยแล้วกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับผม คุณแม่หน่อยคุณแม่วราพันธ์กับ คุณแม่พระพายนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ